ที่สำคัญนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็ได้มีการส่งเสริมให้กับชุมชนนะครับได้ปลูกพืชผักปลอดสารมีการรวมกลุ่มของพี่น้องในชุมชน
ที่หลังจากที่ได้รับเมล็ดพันธุ์ผักจากทางพชอำเภอเขาฉกรรจ์มาดิฉันก็มาปลูกทานเองค่ะเหลือจากทานได้แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างแนะนำเพื่อนที่อยู่ข้างๆบ้านแบ่งปันกันปลูก
ในเรื่องของศาสนพิธีชาวตำบลเขาสิบของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับนับถือศาสนาพุทธนะครับพิธีการทางเรื่องของศาสนาพิธีการต่างๆจะมีการประพฤติปฏิบัติในประเพณีต่างๆที่สิบสองของสิบสี่นะครับซึ่งได้ปฏิบัติมา
อีกหนึ่งภูมิปัญญาที่สร้างความเข้มแข็งสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชุมชนของเราก็คือองค์ภูมิปัญญาในเรื่องของการทอผ้านะคะซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มของเราได้นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนมาประยุกต์ใช้กับในเรื่องของการทอผ้าแล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ความร่วมมือร่วมทำบริหารงานแบบไม่ก้าวกระโดดแล้วก็ยึดหลักในเรื่องของเศรษฐกิจแบบพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้าของเรา
กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการเสริมสร้างผู้นำชุมชนโดยพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆให้สามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้และเป็นกำลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการดำรงชีวิตของผู้คนจนกลายเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เรียกว่า New Normal
สำหรับโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้าง ความพร้อมให้กับผู้นำในพื้นที่ในชุมชน ในเรื่องของการ สร้าง สามสร้างนะครับคือสร้างแรกก็คือสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารสร้างที่สองก็คือในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนสร้างที่สามคือสร้างภูมิคุ้มกันนะครับอันนี้เราได้มีนโยบายให้ชุมชนเนี่ย เตรียมตัวเพื่อรับกับสภาวะที่เศรษฐกิจหรือว่าภาวะวิกฤตในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่จะเข้ามาเนี่ยให้มีความพร้อมและก็ขยายผลนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งโดยผู้นำชุมชนเองขับเคลื่อนกันเองสร้างและก็ดูแลเอาใจใส่ในชุมชนและก็ขยายผลไปกับ หมู่บ้านตำบลอื่นๆเพื่อที่จะให้เขาเอาไปเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะดำเนินการในพื้นที่ต่อๆไปอีก
ค่ะสำหรับตำบลเขาสามสิบนั้นก็ได้เข้าร่วมการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง สิบห้า คนนะคะและ ทีมพช.อำเภอเขาฉกรรจ์ก็ได้นำไปดูศึกษาดูงานที่ก่งธนูโมเดลนะคะแล้วก็ได้นำสิ่งดีๆจากก่งธนูมาปรับปรุงใช้ในในในตำบลเขาสามสิบของเรานะคะโดยเฉพาะตำบลเขาสามสิบของเรานั้นโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือตำบลเราไม่มีรถเก็บขยะเพราะว่า หนึ่งในนั้นก็คือความร่วมมือร่วมใจของชาวตำบลเขาสามสิบที่ช่วยกันในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องขยะนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการขยะนั้น เราก็รณรงค์ในเรื่องของการใช้ถุงผ้า เพราะว่าชุมชนของเราเป็นชุมชนที่มีต้นทุนทางภูมิปัญญาในเรื่องของการทอผ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นำถุงผ้าไม่ว่าจะไปตลาด ไม่ว่าจะออกข้างนอก เราพยายามที่จะเก็บสิ่งถุงพลาสติกหรือว่าสิ่งปฏิกูลกลับสู่ชุมชนเราให้น้อยที่สุด แล้วก็พยายามลดขยะในชุมชนเราให้น้อยที่สุด ในส่วนที่ขยะที่สามารถคัดแยกได้ เราก็นำมาคัดแยกในเรื่องของการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราได้จากการบริหารจัดการขยะนะคะ เราให้ผู้สูงอายุรวมกลุ่มกันทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก
ครับสวัสดีครับผมณรงค์สิทธิ์อุดงนะครับหนึ่งในผู้นำเปลี่ยนแปลงตำบลเขาสามสิบนะครับในเรื่องของศาสนพิธีนะครับศาสนพิธีในตำบลเขาสามสิบของเรานั้นซึ่งนับถือศาสนาพุทธนะครับพิธีการทางเรื่องของศาสนาพิธีการต่างๆนะครับจะมีการประพฤติปฏิบัติในประเพณีต่างๆนะครับในสิบ ฮีสิบสองของสิบสี่นะครับซึ่งได้ปฏิบัติกันมานะครับเดือนสามจะมีกิจกรรมที่ทำประเพณีสู่ขวัญข้าวของตำบลเขาสิบของเรานะครับมีการรวมนะครับพลังของชุมชนตำบลเขาสิบเรียกว่าววนะครับข้าราชการ วัดโรงเรียนนะครับชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันในตรงนี้เดือนสิบเอ็ดนะครับก็จะมีการนะครับประเพณีทำจุลกฐินนะครับซึ่งวัดเขาสามสิบของเรานะครับได้จัดขึ้นนะครับร่วมด้วยช่วยกันองค์กรต่างๆนะครับวัดโรงเรียนข้าราชการนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เดือนสิบสองนะครับเป็นประเพณีที่ลอยกระทงนะครับนะครับเดือนหนึ่งนะครับก็การทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่อันนี้ก็เป็นส่วนของกิจกรรมที่ที่ทำคร่าวๆนะครับอีกในส่วนหนึ่งนะครับช่วงที่ โรคโควิดกำลังระบาดนั้นนะครับตำบลคำสิบของเรานะครับก็ได้ มีการฝึกจิตฝึกใจนะครับให้คนเรานะครับอยู่ร่วมกันด้วยความ สุขด้วยความเข้มแข็งนะครับด้วยพลัง ของศีลธรรมทำหน้าที่ของตนนะครับดูแลนะครับออกกำลังกายนะครับแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในตำบลคำสิบของเรานะครับโดย นะครับชุมชนเราร่วมกันโดยผู้นำชุมชนของเรานั้นนะครับได้ร่วม เป็นพลังที่จะผลักดันให้กับตำบลคำสิบไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับ
หลังจากที่ดิฉันเป็นผู้นำเปลี่ยนแปลงมาเกือบปีแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ใช้ชีวิตที่แบบว่าดีขึ้นนะคะ ในครัวเรือนก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางด้าน ด้านการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แล้วก็มีการได้ที่หลังจากที่ได้รับเมล็ดพันธุ์ผักจากทางพชอำเภอเขาฉกรรจ์มานะคะ ดิฉันก็มาปลูก ทานเองค่ะ เหลือจากทานเราก็ได้แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนที่อยู่ข้างๆบ้านแบ่งปันกันปลูกนะคะ ก็ได้ทำเป็นอาหารก็เพื่อว่าลดต้นทุนในครัวเรือนค่ะ ลดต้นทุนเหลือจากเหลือจากทานแล้วแจกจ่ายแล้วเราก็ ถ้าพอจำหน่ายได้เราก็จำหน่ายในตลาดนัดในหมู่บ้านของเราค่ะเหลือจากแบ่งปันกันแล้วเราก็มาเป็นจำหน่ายเพราะว่าเราปลูกเป็นจำนวนเยอะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเป็นช่วงที่โควิดพอดีเนาะ ดิฉันก็ได้เอามีที่บ้านจะปลูกกระชายด้วยอะค่ะก็จะมีหัวกระชายเราก็จะเอามาปั่นปั่นน้ำกระชายสดอะค่ะเพื่อให้ เอามาทานป้องกันโควิด สิบเก้า แจกจ่ายให้ทานด้วยดื่มฟรีด้วยอะไรด้วยหลังจากแจกจ่ายแล้วเราก็ยังเอามาสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้เยอะอะค่ะเดือนหนึ่งก็จะทำอยู่ประมาณร้อยกว่าขวดอะค่ะจากรายได้ที่เราได้นะคะเราก็จะส่งไปตาม เพื่อนๆที่รู้จักกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็แจกจ่ายให้กับทางวัดทานบ้างอะไรบ้างทำบุญด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ในตำบลเขาสามสิบของเรานะครับก็มีการรวมกลุ่มในการปลูกสมุนไพรชื่อกลุ่มสมุนไพรบ้านคลองสิบสามโดยมีท่านประธานนะครับก็คือท่านธนวรรณ กันกาญจนะนะครับก็ได้รวบรวมนะครับ ผู้ที่หัวไวใจสู้ในการปลูกสมุนไพรซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการส่งเสริมในการปลูกสมุนไพร และต่อมานะครับมีการจัดตั้งผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลเขาสามสิบก็ได้นำนะครับเรื่องของสมุนไพรนะครับมาปลูกในชุมชนต่างๆเพื่ออย่างน้อยนะครับก็เป็นการช่วย ในการป้องกันนะครับแล้วก็รักษาในด้านภูมิปัญญา ในด้านสมุนไพรพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟ้าทะลายโจร มะระขี้นกนะครับแล้วก็ขมิ้นที่สำคัญนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลง นะครับก็ได้มีการส่งเสริมให้กับชุมชนนะครับได้ปลูก ปลูกพืชผักปลอดสารต่างๆมีการรวมกลุ่มนะครับของพี่น้องในชุมชนนำพืชผักต่างๆมาส่งศูนย์รับที่ศาลากลางหมู่บ้านบ้านโคกมะกอก สิ่งต่างๆนะครับที่ปลูกในชุมชนนะครับรอบๆหรือว่ารอบๆบ้านของเราก็ได้นำมาขายสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน บ้านโคกมะกอกและชุมชนตำบลเขาสามสิบของเราครับ
ค่ะในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนั้น กิจกรรมหลักๆของชุมชนเราก็คือเรามีธนาคารข้าวนะคะซึ่งเป็นของผู้เฒ่าผู้แก่ได้รวบรวมข้าวตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านนะคะปีไหนที่เกิดภาวะฝนแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงข้าวปลาคนในชุมชนไม่พอกินเราก็ได้นำธนาคารข้าวเรานี่ค่ะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งสามารถเป็นภูมิคุ้มกันให้กับคนในชุมชนของเราได้ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับธนาคารข้าวเป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้รวบรวมไว้แล้วว่าคนรุ่นหลังก็ได้สานต่อ เราได้นำข้าวที่คนในชุมชนเราทำนะคะมาแปรรูปเป็นขนมจีนขนมจีนแป้งหมักสูตรโบราณนะคะเพราะว่าสามารถสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนของเรานะคะก็คือการทำขนมจีนทุกวันจันทร์นะคะเราจะมีการจำหน่ายการรวมกลุ่มการทำขนมจีนแป้งหมักสูตรโบราณอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ของเราซึ่งสามารถเป็นอีกหนึ่งอาชีพให้กับคนในชุมชนเราได้ค่ะสำหรับชุมชนบ้านหนองกวิทนั้นสิ่งที่สร้างความเข้มแข็ง สร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนนั้นหนึ่งคือความร่วมมือร่วมใจ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ความร่วมมือร่วมทำบริหารงานแบบไม่ก้าวกระโดด แล้วก็ยึดหลักในเรื่องของเศรษฐกิจแบบพอเพียงของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรอเก้าของเรานะคะ ชุมชนเรายังยึดหลักอยู่แบบพอเพียง แล้วก็พึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง จึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้สามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชนนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ อีกทั้งใช้พลังชุมชนในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันนี้ผู้นำชุมชน ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว จึงเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ให้มีภูมิคุ้มกันให้กับสังคม สร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน มีความรักความสามัคคี มีความมั่นคงทางอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง